ปิดท้ายกันด้วยนักแสดงพิธีกรสาวจิ๊บปกฉัตรนะคะ ที่ได้เปิดตัวหนุ่มรู้ใจคนใหม่ดีกรีนักธุรกิจหล่อเป๊ะเลยละค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ทำเอาหลายคนลุ้นนะคะ กับความรักครั้งใหม่ของนักแสดงพิธีกรอารมณ์ดีจิ๊บปกฉัตรเทียมชัยค่ะ หลังเจ้าตัวแล้วก็เพื่อนสนิทเพชรนาระได้แท็กทีมทำช่อง YouTube พอนอเพื่อนนิดแต่ในคลิปนะคะก็ต้องไปสะดุดกับหนุ่มคนหนึ่งที่ได้ take care สาวจิ๊บตลอดเวลานะคะ ก็ทำให้อดสงสัยไม่ได้ค่ะ ว่าเป็นหนุ่มคนใหม่ของเธอหรือเปล่า ล่าสุดนะคะสาวจิ๊บก็ไปทริปหลีเป๊ะกับ the gang เพื่อนสนิท แต่ก็ไม่พ้นสายตาชาวเน็ตนะคะ วันก่อนค่ะ เธอก็ได้ลงคลิปในสตอรี่เคียงข้างกับหนุ่มหล่อแถมยังดูสนิทสนมกันเป็นพิเศษอีกด้วยนะคะ โดยก่อนหน้าจิ๊บปกฉัตรก็ลงคลิปดำน้ำพร้อมแคปชั่นหวาน พร้อมแท็กหาอีกฝ่ายค่ะ ว่าและแล้วเราก็เจอคนที่ไปดำน้ำกับเราได้ทุกที่ดีใจมากๆที่มีเธอเข้ามาในชีวิตนะคะ จากนั้นสาวจิ๊บก็ตอกย้ำความสัมพันธ์กับหนุ่มหล่อด้วยภาพดำน้ำอีกเซตค่ะ แล้วก็ตีเทนนิสด้วยกัน พร้อมแคปชั่นว่า My Bodyguard ทั้งบนบกและในน้ำ งานนี้นะคะก็มีเพื่อนๆแล้วก็แฟนคลับเข้าไปแซวเธอกันไม่หยุดเลยละค่ะ